ปัญหาของคันนี้คือท้ายเหวี่ยงและมีความแข็งกระด้างครับ วันนี้พาชมการติดตั้ง Isuzu MU-X นะครับ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาแล้วทำโช้คล่างแล้วนิดหน่อย แต่บอกว่ายังรู้สึกว่ายังไม่จบครับ ยังอยากแก้ไขให้มันดีขึ้น วันนี้ก็เลยมาติดตั้งตัว zlink นะครับ นี่ก็เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ Fox 2.0 นะครับ เป็นโช้คอัพ ตัวนี้เป็นตัวปรับได้นะครับ ทั้งสองข้างและหน้าหลัง คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ ตอนนี้เรากำลังสร้างตัวหมุดเชื่อมบริเวณหลังเพลานะครับ เมื่อเราทำหมุดเสร็จทำความสะอาดนะครับ เราก็จะทำสีและเก็บรายละเอียดทั้งหมดครับ เมื่อทำสีแล้วจะออกมาแบบนี้เลย จริงๆก็แอบดูเนียนไปกับรถอยู่นะครับ ลูกค้านะครับเลือกติดตั้งเป็นแบบบูทยางแขนสีดำนะครับ เพราะอยากเพิ่มความกระชับให้กับตัวช่วงล่างครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ออกมาแบบนี้เลยครับ สวยเด่นดำและดูกลมกลืนครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็สามารถปรับโช้คลงได้ ผมก็ปรับไปให้ลูกค้าประมาณ 2 เบอร์ครับ คันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเขาอะไม่อยากได้ความแข็งกระด้างครับ อยากลดความแข็งกระด้างแต่อยากใช้งานอยากเข้าโค้ง อยากเดินทางดีอยู่ครับ วันนี้ศึกษามาแล้วก็เลยมาติดตัว zlink ครับ เสร็จแล้วก็หล่อๆครับสำหรับคันนี้ สอบถามลูกค้าเป็นไงบ้างลูกค้าบอกใส่แล้วดีขึ้นจริงครับ อาการท้ายเหวี่ยงหายเลยใส่กับ MU-X 2023 ครับ ตอนนี้ปรับอยู่เบอร์ 2 ครับ ดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาปรับอยู่ 5 เวลาเหินคอสะพานดีมากท้ายไม่ออกเลยครับ ใครอยากให้รถขับดีมาเลยครับ